กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันเบิดสุผู้สุคน ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวสีบ้านนาอีกแล้วโดย เอามาพบมาพ้อกับบ่าวสีบ้านนาในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อยู่ที่หมู่บ้านสายบุญพี่น้องเอ้ย อ่าจากตะกี้พี่น้องเนาะ หมู่บ้านสายบุญเฮาอ่า คึกคืนพี่น้องเนาะหลายคู่หลายคน มาถ่ายคลิปกันพี่น้องเอ้ยตะกี้ ตอนที่ อ่าหมู่บ้านสายบุญเฮาใหม่ๆเนาะ เฮ็ดอ่าเฮือนแต่ละหลังเฮือนเสาละ เฮือนเอื้อยตุกพี่น้องเอ้ย ตะกี้ คึกคืน รถใหญ่รถจักร เต็มสระอยู่พี่น้องเนาะตะกี้ อ่าได้มา เบิ่งกับปัจจุบันนี่พี่น้องเอ้ย อ่าโต บ่มีไผมาเลยพี่น้องเนาะ หมู่บ้านแต่ละหลังคากะ มิดใส่ม้อยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละคนกะ ทางเอยลากะน่าสิไปเฮ็ดเวียก อยู่แต่ทางพ่อกับแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเอยลากะ อ่า ทาง เอยเกษากะประจำอยู่เตาถ่านพี่น้องเอ้ยเนาะ เผาถ่าน เฮ็ดอาชีพเก่าเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเลี้ยงชีพ เผาถ่าน ตัดไม้ตัดตอก อาชีพเพิ่นประจำอยู่เตาถ่าน ถ้ามีเวียกมีงานบ่เพิ่นจังได้เข้ามาบ้านหลังนี้พี่น้องเนาะเข้ามาเฮือน อ่าโต ทางเอ้ยเกษาเพิ่นมากะมาแต่ตอนเช้ากับตอนแลงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นมาหดผักหดหญ้าเพิ่นพี่น้องเนาะ หดผักหดหญ้ายามเช้ายามแลง เพิ่นเอยลากะเอยลากะบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นกะ อัน น่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเพิ่นน่ะบางทีก็ประจำอยู่เตาถอกเตาถ่านเพิ่นเอยลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่สมอยเจ็บอยู่เพียงเนาะ บ่มีไผเลยพี่น้อง เอ้ยตุกก็บ่มีไผอยู่ เอ้ยตุกก็น่าสิไปเวียกเอ้ยตุกก็ สมอยเจ็บอยู่พี่น้องเนาะ ตะกี้เด้คึกคืนกระทึกกระน้องตะกี้ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดหญ้าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน บัดมาเบิ่งปัจจุบันนี่ป๊าดโต บ่มีอีหยังเลยพี่น้องเนาะ แต่ละคนก็หา อ่าเงินหา อาชีพเฮ็ดพอได้มีเงินใช้ เงินจ่ายพี่น้องเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว็น เดี๋ยวเบิ่งมาทางเฮือนทิศทงเพิ่นก็ สมอยเจ็บอยู่พี่น้องเอ้ย ปิดประตูตะบ้อมอยู่ เพิ่นยังทันได้มาบ่เนาะ เบิ่งทรงสิยังทันได้มา เพิ่นเมื่อดินบ้านเพิ่นบ่มาเยี่ยมบ้าน เพิ่นพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย สมอยเจ็บอยู่ โอ้ยไผเด้อพี่น้องเนาะ เป็นซานกับสมอยเจ็บอยู่โอ้โต เห็นแต่ รถยังนี่ รถกระบะ กระบะคอยาวป๊าดโต รถผู้ใดเด้เนาะนี่ บ่ได้มาหลายมื้อเติบพี่น้องเนาะหมู่บ้านสายบุญเฮา มาบัดนี้ทาง เพิ่นทิศทงเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่บัดนี้ป๊า ในรถออกรถใหม่เพิ่นบ่นี่จอดรถเลยนี่ บ่ได้มาหลายมื้อพี่น้องเนาะ ออกรถใหม่เลยนี่ รถไถ อ๋อโต <laughs> โอ้เพิ่นซ่านเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่ทันได้มาพี่น้องมึงช่วงนี้ ถ้ามากับเพิ่นน่าสิ บ่ได้อยู่เฮือนคือเก่านะเพราะว่าเพิ่นก็ไปเผาถ่านพี่น้องเนาะ ทางทิศทงเพิ่น อ่า ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนซานมันก็ได้ครบเบิดละไฟฟอกไฟฟ้า ทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะป๊าดโต มะพริกมะเขืออิหยังปลูก เฮือนในซานก็ ซ้ำสิกินดกซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้โหพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ก็น่าสิแตกต่างกันหลายพี่น้องเนาะ จากตะกี้กับตอนนี้บ่คือกัน ตะกี้เนี่ยโอ้ย รึกคึกน้อง คึกคืนขนาดตะกี้ ทางเฮือนเอยลาเพิ่นกา ได้ อันมีไฟพกไฟฟ้าเข้าเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเอยลากะ ไฟฟ้ากะ เข้าเรียบร้อย มีแต่ โอ้ไล่ว่าทุกอย่างเนาะเพิ่นเอยลากะ ทางหลอกทางไหลได้ใส่เนาะไฟฟอกไฟฟ้ามาเลย แต่ทางเพิ่นเอยตุกมานี่ ไฟฟ้าก็เข้าแล้วแต่ยังบ่ทันได้ นิ่งสายพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ทันได้นิ่งสายเข้าเฮือน มีแต่โตเอาอยู่บนนี้ก่อน โตเอาอยู่บนเสานี่ไป เฮือน เฮือนเอยสายก็คือกันเนาะโตเสานี่ ไปฮอดเฮือน อืม ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย อ๋อ แดดแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อเนาะอยู่ลาวเฮา อากาศก็เปลี่ยนแปลงหลายพี่น้องเอ้ย เวลาก็จักไปทางไหนพี่น้องเนาะมื้อนี้น่าสิไป พู้นแหล้วหม้องส่งนี่ น่าสิไปอัน ประจำอยู่เตาถ่านหม้องส่งนี่ โอ้โต ก็มากับสาวบุญคือเก่าเพิ่นเนาะสองคน ยังบ่ได้ไปทางไหนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อ๋อฮ้อนคัก ฮ้อนโพดฮ้อนโพพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อืม <laughs> อ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย
โดย
คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะมานำกันสองคนมื้อนี้
โดย
ว้าเงียบ
มาบัดนี้ก็รู้สึกเงียบเหงาบ่สีบ่ม่วน
เงียบคักเนาะ
บ่คือแต่กี้เนาะ
จากตะกี้กับตอนนี้เป็นจั่งใดตะกี้กับตอนนี้
บ่คือแต่กี้แต่กี้เฮามาแบบ แบบจังใดแบบมัน
คึกคื้นกันหลายคนเนาะ
ม่วนซื่นแบบมันคึกคื้นแล้วก็มาแล้วก็คือว่ามีความสุขหั้นนะ
แม่นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะตะกี้เนาะ
โดย มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่ก่อนนี่
อืม
มีทั้งแม่บุญก็มักซื้อเนี่ยมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอันนี้ซื้อมาก็บ่มีคนอยู่ทางเฮือนน้องธงก็ก็เลยเป็นเงียบเหงา
โดย ทางน้องธงเพิ่นไปกลับบ้านบ่
โดยคือมื้อนี้ก็น้องธงกลับไปทางบ้านพ่อเฒ่าก็ยังบ่ได้มาก็เลยมาเยี่ยมเบิ่งผัวโทรใส่น้องน้องก็
อืมโดย
บ่ได้รับสาย
โดย
มันคือสิติดเวียกทางนั้นก็เลยแวะมาเบิ่งซะก่อนว่าน้องเพิ่นอยู่หรือบ่อยู่หั้นนะ มาก็บ่มีไผเลยก็เลยแบบเงียบเหงาทางเฮือนสาวตุ๊กสาวหลาก็
ทันมาใช่เนาะ โดย จักไปไสเนาะ
บ่เห็นคน
สมัยเจ็บอยู่
แม่น
จากตะกี้คึกคื้นมาวันนี้บัดเงียบเหงาพี่น้องเอ้ย
เนาะ เงียบเหงา กะมันกะบ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเฮือนซานเพิ่นก็แล้วแล้วหั้นนะ
อืม ต่างคนต่างไปหาเนาะ
แม่นไผก็เฮ็ดเฮือนแล้วก็ต่างคนแยกย้ายกันไปหาแบบ
หาเงิน
หาอยู่หากินแบบเฮ็ดอาชีพของไผของเราเนาะ
โดย
เพราะว่าก็สิหาเงินหาคำมาเข้าครอบครัวเฮือนซานว่าสิ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าคือ ทางสาวตุ๊กเพิ่นก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเพราะว่าเฮือนซานก็แล้วก็ยังดีที่ว่าได้เฮือนเนาะก็หาไว้ซื้อกินในครอบครัวเฮือนซาน
โดย
เฮาก็ดีใจนำเพิ่น
เพิ่นก็ได้เฮือนนี่เนาะบัดนี้
ที่ว่า แม่นคือว่าหมู่บ้านสายบุญเฮาก็ถือว่าแล้วเบิดก็ยังแต่เฮือนสาวเกษาเพิ่นที่ว่าห้องน้ำบ่ทันแล้วเนาะ
ได้ทุกอย่างละ แต่ห้องน้ำกับปูกับ
โดยก็
แต่ก็โลเนาะ
บ่เป็นหยังอีกจักหน่อยก็ทางช่องใหญ่เพิ่นออกมาก็ถือว่าอาจสิแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังยุ่งยากกับ
อืม โดย
เวียกของเพิ่น
แม่น
โดย
อ่ามาวันนี้
โดย
รถของบ่ทงบ่ติดธงเพิ่นบ่ทางน่ะ
อ๋อ รถไถก็เป็นของพ่อตู้นั่นแหละ
ของประตูบ่
พ่อตู้มาเฮ็ดทานว่าหั่นเด้พ่อตู้ก็เมื่อบ่ได้เอาเมื่อเพราะว่ายังสิกลับมาอีก
อืม โดย
มื้อนั้นคุยกับน้องธงแล้ว ก็ได้มานั่งเฝ้านั่งเบิ่งแล้วว่าน้องๆก็บ่เห็น
<laughs> บ่มีจักคนเนาะทางน้องเพิ่นก็เมือเบิดแล้ว
โดยทั้งซื้อมาเกี้ยงมายังว่าสิมาต้อนเพิ่นก็บ่เห็น
นะอ้าตะบ่มีไผอยู่เลยเนาะบัดนี้
โดยบ่มีไผอยู่เลยทางเฮือนน้องธงก็ได้
อืม เอ้าเดี๋ยวมี เอฟ ซี หลายๆคนเนาะถามเข้ามาว่า ทางสะบุญคือเพิ่นเว้าเด้อนี่เพิ่นว่าเจ้าเฒ่าดอกเพิ่นว่า
ว่า โดย
เฒ่าโอได้เคยเฮ็ด YouTube เพิ่นว่า
โอ้โดยเรื่องนี้ก็
คือบ่นอนอยู่เรือนอยู่ซานบ่สบายบ่เพิ่นว่า
เพิ่นว่าบ่ก็อยากนอนอยู่พี่น้องก็ครอบว่าเฒ่าแล้วก็บ่มีเงินนำเงินเดือนเฮ็ดแต่ไร่แต่นาเนาะ
อืมอยาก
ก็เห็นน้องๆลูกหลานเฮ็ดก็ทั้งผู้เฒ่าก็อยากเฮ็ดคือกันตั้งแต่มีรายได้เข้ามาเลี้ยงในครอบครัวเฮือนซานเนาะ
<laughs> โดย
ทางแม่บุญก็ครอบครัวใหญ่เลี้ยงหลายลูกหลายมี
อืม ในครอบครัวน่ะมีจักคนรวมเบิด
โดยรวมเบิดทั้งลูกทั้งนั่นก็หกคน
หกคนป๊าดโต
แม่น ก็ถือว่าครอบครัวใหญ่ว่าสิเอ้ยก็ต้องหาเลี้ยงครอบครัว
โดย พอมีเงินรับเงินเดือนเนาะถึงสิน้อยสิหลายก็
โดย เฮาก็สิเฮ็ดแต่ไร่แต่นาก็
พอได้
พอได้แต่กิน
แม่น
สิขายข้าวหลายก็สิเบิดปะปาก
แต่ละปีก็คือทางบ้านเราก็คือนั่นเนาะเฮ็ดนาขายข้าวพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น ถึงสิเฮ็ด YouTube ก็คือเพิ่นว่าอายุก็บ่สำคัญพี่น้องคันเฮามีความสามารถเนาะก็เลยอยากเฮ็ดด้วยความสามารถของตัวเองได้หรือบ่ได้ก็สิลองเบิ่งถ้าว่ามันบ่ได้ก็จังสิถอยพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามันได้ก็สิสู้ไปเรื่อยๆไปก็เบาซีอะไรพี่น้องเนาะ
แม่น โดย <laughs> แต่ที่กันพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือที่เห็นน่ะไปนำกันตลอด
โดยก็ แม่นก็ให้พ่อแม่พี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แน่เนาะก็โดยทั้งช่องของเฮาโดย
ก็คือสรุปว่าเนาะ อายุบ่เกี่ยวเนาะใจมักจะเฮ็ดเนาะพอมี
แม่นอายุบ่เกี่ยวพี่น้องเอ้ยถ้าใครอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้เนาะ
พอมีรายได้เข้า
โดย
ถึงสิน้อยสิหลายก็
คือว่าเฮาอยากเฮ็ด ถึงเทื่อมีรายได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปพี่น้องเนาะ
ใจมักเนาะ อนาคตต่อไปเนาะ
โดยถ้าว่าอนาคตต่อไปเฮาเฒ่าเฮาโอไปก็สิให้ลูกเฮ็ดต่อไปให้ลูกสืบต่อไป
ให้ลูกสืบต่อเราเนาะช่องเรา
โดยก็สิสร้างเพื่อไว้ให้ลูกให้เต้าแหล้วพี่น้องถ้าว่าลูกมักก็ให้ลูกเฮ็ดต่อไปเนาะถ้าว่าเฮาไปบ่ไหวพี่น้อง
อืม โดย ให้ลูกสานต่อเนาะ
แม่นแต่ตอนนี้ไปได้อยู่ฝนก็ยังบ่ได้ตกถ้าหน้าฝนบ่ฮู้สิไปได้หรือบ่บ่สิ
อันนี้ก็คือ
โดยก็สิคิดง้ออยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาขี่รถจักร
ขี้ง้ออยู่เนาะ แบบว่ายามฝน แม่น
บ่ฮู้สิไปทางใดถ้าว่าหน้าฝนมาแล้วโดย
เปอะเปื้อนเนาะป๊า ดโตจักสิบุกไปทางใดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยก็เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง
หน้าฝน ก็สู้ต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็อืม
โดย ก็จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเฮาเว้านั่นแหละพอคนเฮาชีวิตยังบ่สิ้นก็ดิ้นกันไป
โดย
เพราะว่าอาชีพของไผของเราเนาะ
โดย
โดยไผก็อยากมีอาชีพที่ดีอยู่แต่มันก็เลือกเฮ็ดบ่ได้ก็เลยเฮ็ดไปโดย
เลือกบ่ได้เนาะ อืมพี่น้อง
เฮ็ดนาก็พอได้แต่กินพี่น้อง
เงินเบิดก็พอได้ขายข้าวเนาะ
แม่นเงินเบิดพอได้ขายข้าวบัดนี้ข้าวเบิดบัด
ทั้งบ่มีข้าวทั้งบ่มีกินเด้เนาะ
บ่มีอันขายได้บางทีก็มันเบิดก็บ่มีกินได้มันก็ต้องเก็บไว้กินบัดนี้
อืม โดยโดย
โดยช่วงนั้นก็ขาย ช่วงนี้ก็เก็บไว้กินแล้ว เพราะว่าย่านมันบ่กุ้มเด้เพื่อปีหน้าปีใน
แม่นพอฮอดเดือนสิบเอ็ดสิบสองเนาะข้าวออกมาก
แม่นเพื่อสิฮอดหน้าข้าวใหม่อีกก็ยากเพราะว่าบ้านเฮาเฮ็ดนาเทื่อเดียวบ่มีนาแซงเนาะคือเพิ่นว่าเนาะ
อืม แม่น ผู้ลางคนเขาเจ้ามาเฮ็ดนาแซงนำเนาะสองปี
แม่น แม่นแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดปีหนึ่งได้สองเทื่อเนาะ
แม่นบ้านเฮามันเฮ็ดบ่ได้บ้านเฮามันบ่มีน้ำ
ปีหนึ่ง อืม เฮ็ดได้แต่นาปีเนาะ
แม่น
โดย อ่าก็คือเห็นพี่น้องเนาะกับหมู่บ้านสายบุญเนาะก็แตกต่างกันตะกี้พี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
กับปัจจุบันนี่ก็โอ้ยเงียบเหงาพี่น้องเอ้ย
โดยแตกต่างกันจังใดกันเนาะขอขอบคุญขอบคุณเด้อทางพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเนาะฝากติดตามสาวบุญกับบาวซีเนี่ยเด้อสาวบุญมาบ้านเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยอ่าฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเนาะ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเฮ็ดต่อไปพี่น้องเอ้ยพวกเฮาก็สิสู้จน เต็มที่เนาะบาวซีเนาะไปก็จนฮอดฝนตกไปบ่ได้เฮาก็จังสิหยุดกันเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่รับชมพวกเฮาเนาะโดยสบายดี
โดย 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 โอเคพี่น้องเนาะก็คือที่เห็นที่ว่าพี่น้องเนาะก็เงียบเหงาคักพี่น้องเอ้ย มีไผเลยอ้าตะสมอยเจ็บอยู่ อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เบาซีกับสิขอตัวลาเมื่อก่อนพี่น้องเนาะ เงียบเหงาพี่น้องเอ้ยบ่มีไผบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปเบาซี แต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเด้อ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี